สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะ พาเพื่อนๆมารู้จักว่านตะขาบบินนะครับ หรือตะขาบหินนะเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ รูปร่างเหมือนตะขาบไหมครับ เพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับกำลังออกดอกแล้ว อันนี้ไปดึงมาเมื่อกี้ก็เลยหักนะครับ พอดีเราจะขยายพันธุ์เขาแล้วนะครับ นี่ฮะ พอ เราวิธีเพาะวิธีขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็จะเอากิ่งเล็ก ๆ หรือกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ไปปักชำก็ได้นะครับ ปักชำปั๊บก็จะเกิดเลยแหละเนาะพอเกิดมาปั๊บก็จะได้เริ่มจากอย่างนี้นะครับ ใบแบนๆอย่างนี้ก่อนนี่เพื่อนๆดูสังเกตอันนี้นะฮะ เริ่มจากใบแบนๆอย่างนี้นะครับ พอแก่ไปปั๊บมันก็จะเริ่มกลมขึ้นกลมขึ้นนะก็จะเป็นกลมๆนะครับ เหมือนโคนเนี่ยนะครับ โคนกลมนะครับ แล้วก็ใบแบนนะครับ ก็คือถ้ายิ่งแก่ก็จะกลมขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็จะแตกออกด้านข้างอย่างนี้เพื่อนๆแตกออกด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนตะขาบแต่เป็นตะขาบมีปีกเนี่ยครับเห็นไหมเหมือนตะขาบแต่มีปีกออกนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าตะขาบบินนะครับเพื่อนๆดูสิเหมือนตะขาบแล้วก็มีปีกออก เขาก็เลยตั้งชื่อว่าตะขาบบินนะครับ ตามชื่อเลยครับเนาะสรรพคุณทางยานะครับ เขาก็ใช้สำหรับตำนะครับ พอกผิวหนังที่เป็นผื่นแพ้ก็ตามนะครับ เป็น ฝีเนาะ เป็นอักเสบนะครับ โดยเฉพาะฝีนี่นะครับเขาว่าจะใช้ได้ชะงัดนักเนาะและที่สำคัญนะครับ รูปร่างของเขาเป็นตะขาบใช่ไหมครับ ก็สามารถตำแล้วก็พอกนะครับ แก้พิษตะขาบแมลงป่องได้เนาะ ส่วนการใช้นะครับสำหรับภายในเขาบอกสามารถแก้ฝีในปอดได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ว่านตะขาบบินนะครับ เนื่องจากเขาเป็นพืชทรงแปลกตาแล้วก็ทรงสวยนะเพื่อนๆเนาะดังนั้นนะครับ หลายๆคนก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับประจำบ้านนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงได้มาปั๊บนะครับ ก็ได้กิ่งเล็ก ๆ มา อย่างไหนนะ อย่างนี้ฮะหักกิ่งขออนุญาตหักให้ดูเลยเนาะ หักกิ่งอย่างนี้มาครับ นี่มากิ่งเดียวฮะ เราก็มาฝังมาเสียบเลย มาเสียบกับต้นยางนานะครับ ด้วยช่วงนั้นเนี่ยเวลามันไม่มีนะครับ ก็เสียบทิ้งไว้ก่อนเนาะทีนี้ผ่านมาหนึ่งหน้าฝนเพื่อนๆดูสิ หน้าฝนเดียว ต้นโตขนาดนี้ครับ ถึงเวลานะครับที่เราจะพาเขาแยกออกจากต้นยางนาแล้วเนาะเพราะเราจะเอายางนาไปลงดินแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลย มาทำคลิปนะ ยางนาของเราต้นนี้ก็ใส่เชื้อเห็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ที่สำคัญนี่ไม่ใช่ยางนาเสียด้วยนะครับ อันนี้คือต้นพยอมนะครับ นี่ต้นพยอมนะครับ เลือกต้นฝังได้ดีมากเลยฝังที่พยอมเลย นะครับ นี่คือว่านตะขาบบินนะครับ ว่านสวยงามแปลกตานะครับ เป็นว่านที่แนะนำให้เพื่อนๆปลูกเป็นว่านหน้าปลูกเนาะ นี่นะครับ สามารถปลูกใส่กระถางนะครับ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับ ในที่ทำงานได้นะเพื่อนๆเนาะก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบนะครับว่านตะขาบบินนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียง มาแนะนำพืชสวยงามแปลกๆให้เพื่อนๆได้ดูเนาะนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนกับว่านตะขาบบินครับ สวัสดีครับ